เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินราคาย่อมเยาครับ ราคาถูกๆเลยครับ เงียบสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวสไตล์บ้านสวน แต่ไม่ไกลเมืองไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ ใกล้เมือง องค์ประกอบครบนะครับแปลงนี้น้ำไฟสะดวกห่างจากสี่แยกสามเหลี่ยมแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างถนนมะลิวัลย์ลงไปถึงบ้านแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ ทำเลดีเดินทางสะดวกครับ ในแหล่งชุมชน มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินนะครับ ไฟทางหลวงครับ ไม่เปี่ยวไม่น่ากลัว อยู่อาศัยได้จริงครับ ไม่กันดาร ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถงครับทำประโยชน์ได้หลากหลายเลย เป็นห้องโถงโซนยาว อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องนอน ห้องโถงครับ ห้องโถงยาวๆนะครับ แบ่งสัดเป็นส่วนได้ ขายไม่แพงด้วย แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้ม พร้อมที่ดิน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา มีรั้วรอบขอบชิด โรงจอดรถ มีเรียบร้อย มีต้นไม้ครับ ร่มรื่น แปลงนี้อยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ